สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่ในเอ่อเกม Lost Right นะครับ คลิปนี้ก็อันนี้อยู่รหัสใหม่นะครับผม อันนี้ผมเป็นสมัครรหัสเฟซนะ ก็มีคนหนึ่งเขาบอกว่า add ไม่ได้นะ ทั้งสองอีเมลเลยผมก็เลยลองสมัครเฟซดูนะเผื่อ add ได้นะครับ ก็ถ้า add ได้ก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนเออคอมเมนต์มาได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็จะมาเล่น map อ่าแลบนะครับผม ผมเรียกว่าแลบแล้วกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวจัดของแบบ ไม่ต้องจัดของหรอกไปคลิปมาคลิปหลักเลยนะครับ มาประเด็นหลักเลยโอเคนี่นะครับผม การห้องอุปกรณ์ครับเราก็จะเอาไปด้วยนะเนี่ยทั้งสองคีย์การ์ดนี้นะครับโอ้ประมูลล้านหกเลยฮะห้องอะไรอ่ะโอเคทุกคนก็มีสองคีย์การ์ดที่เราจะไปเปิดนะวันนี้ในคลิปนี้นะครับ map แลบนะอันนี้ก็เป็นเซตนะครับนี่เซตประมาณนี้นะครับอันนี้ผมเลือกผมเลือกจากอันนี้นะเซตนี้นะครับนี่มันมีให้สุ่มนะนะครับอันนี้รหัสนี้มีให้สุ่มนะทุกคนต้องเล่นนานหน่อยละมั้งนะผมจำไม่ได้แล้วมันเป็นกิจกรรมอะไรผมไม่รู้อะแต่ว่าผมผมสร้างรหัสเฟซนี้มานานแหละตั้งแต่เอออืมถ้าเล่นครั้งแรกก็ประมาณปีก่อนนะครับตอนนั้นผมก็สมัครเฟซเอาไว้นะแต่ว่าโทรศัพท์ผมมันเล่นไม่ได้นะมันแหลกมากเลยมันได้ออกไปหลายรอบนะครับผมก็เลยกดผมก็เลยลบทิ้งนะครับพอโทรศัพท์ลื่นขึ้นผมก็มาเล่นเลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ถ้าแหลกก็ก็ขออภัยนะทุกคนเสียงก็น่าจะตรงคลิปอยู่แล้วมั้งนะครับแอบอัดคลิปอันนี้นะมันเสถียรนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันโอเคนะครับก็มีเวลาหมดประมาณห้าวันนะนี่ห้าวันเอ้ยหกวันดิครับผมมาโอเคมาทุกคนตอนนี้เราก็เจอเราก็เจอบอทนะครับน่าจะเป็นบอททั้งหมดเลยนะโอเคเฮ้ยฮัลโหลเออโทรศัพท์ผมมันอะไรอีนี่เอาเอาอีกแล้วมันค้างอีกแล้วดีนะไม่เด้งออกโอเคไม่รู้ว่าในคลิปเสียงมันจะปกมันจะตรงคลิปหรือเปล่านะครับเสียงอะแล้วมันก็อาจจะแหลกหน่อยนะครับทุกคนก็ที่ก้านไหนกันเนี่ยวะอันไหนงงละ โอเค ผมก็เอาหมามานะเผื่อเจอคนมันจะได้วิ่งไปช็อตนะครับ มันไม่รู้มันช่วยอะไรได้นะ ก็ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกมาหน่อยนะว่ามันทำอะไรได้นะไอหมา ที่เป็นหมาหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ เอ๊ะจะเรียกว่าหมาหรือหุ่นยนต์ดีเนี่ย หุ่นยนต์แล้วกันนะ ไม่มีเอส โอเค น่าจะเป็นบอทคนแหละตอนเนี้ย โอเค เจอคนตอนนี้มันก็แปลกนะ อู้นี่ไงเฮ้ยถือว่าได้อยู่นะ ไปละเป็นแสนแต่ก็ถือว่าได้อยู่ โอเค โอเคไม่ไปดูแล้วไปดูของแต่งหน่อย หยิบมา ส่วนของแต่งผมก็จะพยายามหยิบนะเพราะว่า ผมต้องใช้ ไม่เยอะหยิบไว้ใช้นะครับ
好了，
ก็ถ้าคลิปนี้จบก็
再来一次吧。
ก็นั่นแหละครับผมก็จะเป็นที่เสียงของเกมนะตอนนี้มันดังมากนะ ดี ไอ วาย เอ็กซ์ ครับ โอเคได้ ของปลอมก็ได้ ถูกนะ ทุกคนก็ผมก็ต้องพากย์นะเพราะว่าเอ่อ รู้สึกว่าเสียงพูดผมรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ยินแล้วนะเพราะเสียงเกมแม่งดังมากเลยฮะ เกมนี้ก็ข้อเสียอย่างหลักๆเลยนะผมก็คือ
โอเคทุกคนมา
เสียงมันดังนะผม
ไป นะ
ผมก็ต้องเปิดเสียงดังๆมาเล่นนะเพราะว่าเออเดี๋ยวไม่ได้เสียงเท้านะทุกคน
เออ เปิดไว้ก่อนแล้วกัน
ก็ผมไม่ค่อยได้ดูคลื่นนะผมผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้นะว่าคนมาหรือเปล่า
ผมเก็บของก่อนนะฮะ
หรือว่าบอทมานะ ผมก็มีที่ตรวจจับอยู่แหละแต่ว่าไม่ค่อยได้มองนะ
ดูว่า โอเค
มองแต่ไปข้างหน้าผมไม่ค่อยมองไปข้างล่างนะครับ
บอกชุดนี้ด้วยนะฮะเออ ก็
เออ
ค่อยไปแล้วกันนะฮะ
เอาจริงนะ เห็นทุกคนก็มีก็
ถือว่าดีอยู่นะ
ไม่ค่อยเออ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน
มันไม่ใช่กุญแจหลักนะครับไม่มี
เออผมได้ไม่
เอ่อในตู้เซฟอะไรเงี้ย
ผมได้ไม่ถึงเออผมได้แค่แสนเองมั้ง ถึงแค่สองแสนเองอะถ้ารวมเข็มฉีดยาน้ำหนักไปด้วยนะ
ก็ไม่ได้ดีมากนะของนี้
โอ้
นะครับผมก็ไม่ดีมาก
ราคาประมูลล้านหกนะทุกคน ดูสิ่งที่ผมได้สิ นี่คุ้มมะเนี่ย ห้องอันนี้น่าจะเป็นห้องพยาบาลนะครับ
รู้สึกว่าที่นี่
ไอ้กุญแจที่ผม
กุญแจไอ้คีย์การ์ดนะผม
แล้วผมก็จะไปฟาร์มสักเล็กน้อยนะทุกคน
ไม่รู้มันมีเอ่อแต่ละคีย์การ์ดมันมีห้องเซฟหรือเปล่า ผมเปิดมาสองวันไม่เห็นเลย ถ้าใครรู้ว่าคีย์การ์ดไหนมีเซฟบอกกันนะเดี๋ยวผมจะได้ไปซื้อนะครับ ส่วนไอ้เอ่อคีย์การ์ดทองผมไปหาซื้อด้วยแล้วกันนะ ผมไม่รู้ตอนนี้ขึ้นกี่บาทแล้ว ดีจังเลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรอะ ไม่ค่อยมีอะไร อุ้ยออก ไม่รู้สึก โอเคมาทุกคนเราจะมาลุ้นเซฟทีนะ
มาครับทุกคนเสียงพูดผมมันเบานะผมก็เลยต้องพากย์เอาอีกแล้วนะครับผม
นะครับมีน่าจะมีแค่หนึ่งที่นะครับ
รู้สึกว่าผมต้องปรับเสียงเกมให้มันลดลงนะครับเพราะว่าเสียงมันดังมากๆแล้วผมก็ต้องฝึกมองพวกเอ่อพวกตรวจจับพวกคนพวกบอทนะผมแล้วก็พวกคลื่นนะผมว่ามีใครวิ่งมาหรือเปล่านะ
แต่ ก็ ไม่มีอะไรเลยมีแต่ยา ใช้กระสุนอะไรดี
อันนี้ผมก็จะพยายามมองแล้วกันนะผมเพราะว่า จะทำให้ผมนั้นเอ่อพูดระหว่างเล่นเกมได้นั่นเองนะผมจะลดเสียงเกมด้วยนะเพราะว่า
นี่
เดี๋ยวไอ้นี่นะผมผมก็จะใส่หูฟังด้วยแหละ จะได้ช่วยด้วยนะครับผม เออ
เรารู้สึกว่าจะตกใกล้ๆด้วยนะ
ก็เสียงมันดังอะเนาะ
เดี๋ยวเราส่ง
มันดังมากๆเลยอะ คือระหว่างที่ผมตัดอยู่ตอนนี้คือมันดังมากเลยนะ
ก็ไม่มีใคร
ผมก็ลดไปแล้วแหละ
ผมก็ไปเก็บ
นะครับผมผมก็ลดไปแล้วลดไปนิดหน่อยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ครับวิ่งฟาร์มไปนะครับ
สำรวจ พวกปืนนะ อุ้ยมันสแกนไปทางนี้แต่โดนยิงแปลกๆนะโดนยิงเลย แบบน่าตกใจ เปิดของดี
อันนี้ผมลงมาเก็บ airdrop นะผมตอนนี้เสียงก็ดังมากๆนะผมก็พูดอยู่แหละนะผมในคลิปนะแต่ว่ามันดังเกินไปที่ผมจะที่ทุกคนจะได้ยินนะผม
รู้สึกว่าแบบ อะไรดีเนี่ย
โอเคทุกคนก็ สรุปก็คือ airdrop นี้ก็ได้ปืน
นี่ปืนนี้ไม่เก็บ
เอ็ม พี เอส มาครับผมแล้วก็มีเกราะให้นะแต่ว่าตอนนี้ผมใส่เกราะสีทั้งตัวอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่เอานะครับผม แต่กระเป๋าผมก็จะเต็มแล้วด้วยนะ โอเคทุกคนก็วิ่งฟาร์มกันต่อแล้วผม
นี่คือ
อันนี้ผมมาที่เอ่อ
อ่านชื่อ
ฟาร์มโซนนี้ครับผมโซนเงินสอง
วันนี้จัดเต็ม เอ็ม พีเอ็กซ์ใช้ได้
ผมฟาร์มเงินนะอันนี้โซนหนึ่ง เอ้ยจะเรียกว่าโซนนี้โซนอะไรดีอะ เออโซนบอสแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีบอสแล้วผมก็ไม่ได้ยิงสู้กับบอสนะ
อ๋อ
บอกเลยว่าบอสแม่งโหดมากนะผมก็ ไปเจอบอสก็ระวังระวังกันด้วยนะผมยิงแรงมากนะ
โอ้ไม่ใช่อันนี้
ยิงแรงเท่าคนเลยประเด็นอะ
ไม่ใช่อันนี้ที่ผมอยากได้นะ
หรือแรงกว่าคนก็ไม่รู้นะ เผลอๆอะ แล้วผมก็ประมาณนี้นะครับ
ผมเก็บอะไร
ก็ดูการวิ่งฟาร์มผมไปต่อนะครับ
หาของได้ของดี กดแล้ว มา โอเค เรียบร้อย น่าจะ โอ้ยก็นี่ก็ขายได้แพงเลย โอ้แล้วกดเข้า โอเคทุกคน โอเคนะ กระเป๋าเต็มอีกแล้ว อันนี้สิ กินก่อน ไม่ขายราคามันเนี่ยขายแค่ขวด รู้สึกว่าอันนี้ป่ะ ไม่ใช่เลยเลย ไปนี้ พวกของแพงกันหมดเลย ของแพงกันหมด ไม่พอ นะครับตรงมันแพงหมดแล้ว ก็ไปพอได้อยู่ แต่มันไม่มีเยอะ โอ้ ไม่ต้องไปอีกเลย ขายได้สามหมื่นไม่ใช่ครับ ไปดูตอนนี้ขึ้นราคาสี่แล้วเดี๋ยวซื้ออเมริกันเนี่ยมันขายได้ประมาณ โอ้ยแพงมาก โอ้เหลือสองนัด ดูว่าขายได้ไกลดีกว่า นี่ก็บอกตอนนี้ใช้กระสุนเปล่าที่โอ้ไม่เข้า มาโผล่มาดิ ไม่โผล่มาด้วย เดี๋ยวเพื่อน ไม่เสียเปรียบเลยตอนนี้หนักมากเลยมา สุดท้ายเนี่ย ไม่รู้ว่าคลิปตอนนี้เสียงเบาหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะแพงกว่านะ มันไม่ใช่สว่างแต่ต้องการนะครับ ยาก ไม่เป็นไรเยอะ ยังไงดีอะ เสียงสาวตรงนั้นแล้วนะเออของอะไร เอ๊ะมีเสียงหรือว่ามีคน
โอเคทุกคนเนาะอันนี้ผมก็วิ่งมานะ อันนี้ผมก็วิ่งมาเปิดอย่างนี้ผมแล้วก็ มันก็ตรงนี้นะผมก็จะมีโอกาส
โอ้ย เหนื่อย
drop แผ่นเหล็กตรงนี้นะทุกคนนี่แผ่นเหล็กนะผม
ไงมันก็ต้องโผล่ทุกคน
สามารถเอาไป craft หมวกแดงมาขายได้ต่อนะผม หรือว่าเอามาใช้ก็ได้นะหมวกแดงนะผม ขายก็ได้ประมาณสักสามแสนหรือสี่แสนละมั้งผมจำไม่ได้ละ ไม่ดีถ้าเอาไปประมูลนะนะ ถ้าเอาไปขายปกติผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ
เราก็ใส่ไม่เลยนะฮะแล้วก็
โอเค อันนี้ผมกินไปก่อนนะครับ โอเคมันก็
โอ้กินอะไรก็ได้
ก็ต้องกินอาหารเหมือนกันนะทุกคนก็ โอเค น้ำหนักนะผมแต่ว่าผมไม่อยากใช้เข็มฉีดยาดิ ผมอยากเอาไปปลดล็อกก่อนแล้วผมค่อยใช้นะครับ
แปลกๆนะ
เพราะผมจะซื้อสดเลยนะผมไม่อยากจะไป
เดี๋ยวเอาไว้ครับหมวก
ผมไม่อยากไปซื้อประมูลนะมันแพง นะครับผม เอออันนี้ก็
ดูแต่ละอันถือแล้วแจกยากมาก
เปิดนะผมแล้วก็ส่วนปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ ก็ไม่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะก็
ตอนนี้ผมเก็บบ่อยจนผมรู้แล้วว่ารู้บ่อยจนผมรู้แล้วว่า
ผมไม่ได้เอาไปปลดล็อกนะเพราะว่า
แพง
มันมีของอุปกรณ์ เอ็ม พี เอ็กซ์ เกือบทั้งหมดเลยนะ
ยังไงดีรอบนี้
คือผมก็ต้องการอัปเกรดอะ แล้วก็ magazine นะผมห้าสิบนัดผมก็ต้องการเอาไป ตรงนี้ผมผมก็เลย
มันก็อยู่ได้
ต้องเอาไป เอ็ม พี เอ็กซ์ มันยาก
ได้ปืนอีกแล้วดีนะเมื่อกี้กดไม่โดน
ผมว่าจะเอาพวกชิ้นส่วนไปบางส่วนนะครับแต่ว่า
ถ้ากดโดนเมื่อกี้มันก็แหลกครับ
ผมต้องเอาไปทุกอันแล้วแหละเพราะว่า ยังไม่ได้ปลดล็อกนะผมก็ประมาณนี้นะผม
อย่าลดน้ำหนักนี้อย่าเอาไปปลดล็อกก่อน
แล้วผมก็จะเอาพวกผลิตทุกก้อนไปนะ แต่ว่าตอนใกล้ออกมันก็ไม่ได้อดใช้นะผม ผมก็จะไปใช้ทำอย่างอื่นแทนนะค่อยไปดูแล้วกันนะครับ
ปืนนะเอาจริง เดี๋ยวเล่นกันก่อน สิบเก้า ไม่ต้องปลดล็อกเลย หรือว่าเปิดประโยชน์สบายได้ดี โอเคเอา สำรวจหมดโอเค เจ้าเลย ดูหนึ่งไม่มีอะไรนะ จะเป็นแล้วอันนี้ผมปลดล็อกแล้ว เอาเลยวะ มันก็เอาเอา เอาไปที่ ไม่มีหรอก ต้องดีแล้วเมื่อกี้ สิ่งจริงอะไรอ่ะ สิ่งจริง ผมรู้แล้วมันมีอะไร ผมก็สำรวจดู ไม่มีอะไรโอเค เดี๋ยวผมลองปลดล็อกดูแล้ว จะมีอะไรดีๆ แต่ผมไม่อยากเก็บอะไรเลย ลองดู ก็ มันก็ไม่มีอะไรนะ โอ้ เก็บของดีๆโอ้ผมต้องไปเก็บอันนั้นก่อน ก็ปีนหน้าต่างกระโดดออกไปแล้วก็หามา
เออทุกคนในตรงนี้ก็เสียงไม่ตรงปกคลิปนะผมเสียงไม่ตรงคลิปนะก็
ใช่
เออทุกคนก็ไม่ต้องสนใจเสียงตรงนี้แถวๆนี้มากเท่าไหร่นะผมสำหรับคลิปแถวๆนี้นะเพราะว่าเสียงมันเอ่อบั๊กอีกแล้วนะผมก็ ผมไม่รู้จะแก้มันยังไงแล้วดิก็ช่างมันแล้วกันนะทุกคนคนดูทุกคน
เฮ้ย ได้เลย อยู่หรือเปล่า
ก็ช่างมันนะฮะ ก็ดูตามภาพที่ผมเอ่อวิ่งวิ่งฟาร์มได้เลยนะผม ก็อาจจะมีการเร่ง
อะไร
speed กันเล็กน้อยนะเพราะว่า
คิดได้เลยนั่นแหละ
เดี๋ยว เออคลิปมันจะนานนะผม
ของทิ้งช้าจังเลยอะ เก็บมันต้องปลดล็อกเหมือนกัน ไม่หานะมันจะมีหรือเปล่าโอ้ช้าๆอีกแล้ว มีอยู่แล้วโอเค ครับเราหน้าต่างแล้ว ดูเราเลย เราได้ตัว เห็นไม่ต้องดู เวลาแล้ว ไม่เวลาพอเนี่ย ไม่ต้องรีบออกไปก็ทำใหม่ครับผม
ก็ตรงช็อตนี้ผมก็มาไม่ทันนะครับผมมาช้าไปนะ
แล้ว
ผมก็เลยต้องเอากลับไปนะผมผม
แสดงว่าผมต้องวิ่งออก
แต่ว่ามันมีอีกวิธีนะนะทุกคนเอาไปกลับไปได้นะ คือผมว่าจะกลับมาอีกรอบนึงนะผมแล้วก็ มาเปิดกล่องนี้อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า
นี่แหละ
เออ
อยู่ผม
เวลาน่าจะไม่พอแล้วผมผมก็เลยต้องออกนะผม ออกแล้วก็เล่นแค่ตาเดียวนะทุกคน
วิ่งออก
ก็จะเออมาอีกรอบหนึ่งนะผมแต่ว่าเวลามันน่าจะไม่พอจริงๆแล้วนะ ที่จริงคือออกไปผมแวนบิกมันยังไม่ไม่ใช่ดิ
แสดงว่าผมว่า
ผลึกคริสตัลมันยังไม่เสียนะทุกคนแต่ว่า เออแต่ว่าเวลามันเหลือประมาณสักแค่หนึ่งนาทีมั้งผมเลยต้องกลับนะผมไป
เข้ามาใหม่แล้วก็
เอาไอ้ก้อนคริสตัลนี้เอาไปทำอย่างอื่นนะผม
วางแผน
ตอนนี้มันเอาไปประมูลไม่ได้นะเพราะว่า มันรีห้องไปห้องหนึ่งแล้วนะผม
ไม่ได้
มันไม่สามารถเอาไปประมูลได้แล้วนะ แต่ว่ามันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ
แล้ว เข้ามาใหม่
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องลองครับผม ก็คลิปนี้ก็เล่นประมาณสองตา นั่นแหละผมเปิดกล่องไม่ได้ ที่จริง โอเคทุกคนมาแล้วผมไปได้เวลาละ ก็ ก็เปิดไม่ทันเนาะ อืม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถไปใช้ปลดล็อกได้นะ ก็ผมแนะนำไม่ให้เอาไปขายนะครับ นี่ เอาใช้ครับ แล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นกระสุนนะครับ กระสุน เอากระสุนเป็นเออ เอากระสุนสี่นะครับผม จะทำการปลดล็อกนะฮะ ก็ ทีนี้ก็จะมีการสอนเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวรับของกันนะฮะ โอเค อืม แล้วก็ได้ของปลดล็อกมาเพียบครับ ได้ปลดล็อก เอ็ม พี เอ็กซ์ ด้วยนะฮะ ก็ผมน่าจะได้ใช้นะ เพราะ เอ็ม พี เอ็กซ์ เนี่ย ปืน เอ่อ พวกลูกกระสุนนะครับผม ไม่ได้แรง ไม่ได้ดีเพราะ โอเคมาทุกคน ก็ ผมจะทำการปลดล็อกกระสุนนะครับผม ของพวกปืน เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ ของ เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ ไม่รู้ว่ากระสุนเดียวกันหรือเปล่านะ โอเค นี่หาเก็บจากกล่องได้นะทุกคน ก็ไป เดี๋ยวขอดูกระสุนหน่อยดิ มันมีกระสุนใส่หรือเปล่า เออ มันใช้กระสุนอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ว้าว ดูกระสุนไม่ได้ด้วย ว้าว เป็นอะไรที่เจ๋งดีอะเกม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมดูชื่อเอาก็ได้ครับ ก็ เก้า มม นะ เก้า มม นะครับทุกคน ไป นี่ เหี้ย พูดคำหยาบไม่ได้ ว้าว แต่ไม่รู้ซะด้วยไงที่เผา เอ๋ มันของอันไหนกันแน่เนี่ย ไป ไม่รู้อะ เอาไปเถอะ มา ไม่รู้ว่าเป็นกระสุนนี้หรือเปล่านะที่ผมปลดล็อกไป โอเค ไหนอะ นี่ไง ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ โอเค ใช่ด้วย แต่ลูกละ สามพัน นะครับ ว้าว ว้าว ลูกละ สามพัน ว้าว ว้าว โอเคนะครับ แทงเอาเรื่องเลย มาทุกคน เราได้ปืนกระสุนสี่มาแล้ว ใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะผม ส่วนใครที่ดูจนจบนะครับผมก็ ขอบคุณมากเลยนะผมโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ หาวิ่งเปิดคีย์การ์ดนะ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตานี้ก็ เออถือว่าได้อยู่นะทุกคน ได้กำไรมาอยู่นะครับ แล้วก็ได้ของแต่งปืนมา คุ้มอยู่นะฮะ คุ้มอยู่ ได้ เอ็ม พี เอ็กซ์ มาด้วยนะ เอ็ม พี เอ็กซ์ ได้จากไอ้ดอกนี่หว่าลืมเลยโอเคนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มี มีแค่นี้แหละครับผม ไปละ ผมกดตัดไปหลายรอบมาก เพราะโทรศัพท์มันกดไม่ติด แล้วผมได้ปิดเครื่องไปหลายรอบ ไปละ บายครับ